สนับสนุนโดย กรุงเทพประกันชีวิต ชีวิตที่มีความสุขมากกว่า โทร 027778888
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ ต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการชั่วโมงเงินนาทีทองนะคะ วันนี้วันพุธที่ 8 พฤษภาคม 2556 ค่ะ อยู่กับคุณเทพกิจฉัตรเรียวงศ์ดิฉันธนวรรณปันทโชติค่ะ
อันนี้หุ้นไทยนะครับก็สดใสต่อเนื่องนะครับจากเมื่อวานนี้เลยนะวันนี้นะครับครึ่งวันบวกไป
ค่ะ
14 จุดนะครับก็ถือว่าค่อนข้างสดใสนะครับแล้วก็มีทิศทางว่าตลาดหุ้นไทยเนี่ยก็จะไปได้อีกไกลพอสมควรนะครับพามาดูกันหน่อยครับว่าครึ่งวันเช้านะครับดัชนีปรับบวกมา 14.15 จุดนะครับมาปิดตลาดอยู่ที่ 1,615.30 จุดมูลค่าการซื้อขาย 28,594 ล้านบาทนะครับในขณะที่ MAI วันนี้ก็บวกเช่นเดียวกันครับบวกครึ่งวันอยู่ 4.61 จุดมาปิดครึ่งวันอยู่ที่ 505.25 จุดมูลค่าการซื้อขาย 1,866 ล้านบาทครับ
ภาพรวมของตลาดหุ้นไทยที่ปรับตัวขึ้นมานะคะ ถือว่าเป็นการทำลายสถิติในรอบ 19 ปีเลยทีเดียวนะคะ หุ้นไทยทำ New Highs ค่ะ แล้วล่าสุดนะคะ ดัชนีที่ขึ้นมายืนอยู่ระดับ 1,615 จุดณนาทีนี้นะคะ ก็ต้องไปลุ้นกันต่อค่ะว่าแนวโน้มหลังจากที่ผ่านแนวต้าน 1,610 จุดจะไปต่อที่ 1,640 จุดได้หรือไม่นะคะ ในขณะที่วอลุ่มการซื้อขายถือเป็นสิ่งสำคัญเราต้องจับตาดูนะคะว่าวอลุ่มนั้นจะคึกคักหนาแน่นไหม ถ้าหากว่าวอลุ่มนั้นยังไม่มากพอก็อาจจะทำให้เซตนั้นการแกว่งตัวอาจจะมีโอกาสของการขายทำกำไรออกมานะคะ ในช่วงเช้าที่ผ่านมาเฉียด 30,000 ล้าน ก็ต้องไปลุ้นดูว่าช่วงบ่ายนี้วอลุ่มจะสามารถขึ้นไปอยู่ที่ประมาณเฉลี่ยสัก 50,000 ถึง 60,000 ล้านได้ไหม ถ้าหากว่าเป็นไปได้เซ็ตเด็กไทยไปต่อแต่ถ้าหากว่าวอลุ่มไม่มาก็นั่นหมายความว่าโอกาสในการพักในระยะระหว่างทางก่อนที่จะไปที่ target 1,700 ตามที่ consensus มีการประเมินเอาไว้นั้นมีสูงพอสมควรค่ะ มาดู 10 อันดับหลักทรัพย์ที่มีมูลค่าการซื้อขายกันคึกคักนะคะ แน่นอนค่ะการเดินหน้าเปิด 3G บนคลื่นความถี่ 2.1 กิกะเฮิรตซ์นะคะ ซึ่งทยอยเปิดกันไปบ้างแล้วเมื่อวานก็จะเป็นคิวของ
ครับ
AIS นะคะ วันนี้เป็นคิวของ True แล้วก็พรุ่งนี้เป็นคิวของ DTAC ค่ะด้านในหุ้นในกลุ่มสื่อสารนั้นเขียวกันยกแผงนะคะ ไม่ทราบว่าคุณผู้ชมมีอยู่ในพอร์ตกันหรือเปล่านะคะ บวกกันแรงๆค่ะ ตัวของ Advance ค่ะบวกขึ้นมา 9 บาท 279 บาทนะคะ InTouch ก็ตีคู่กันมาเลยนะคะ บวกขึ้นมาบาท 50 สตางค์ค่ะ InTouch 86 บาทนะคะ ส่วน True ก็ไม่น้อยหน้านะคะ True บวกขึ้นมา 40 สตางค์ค่ะ ยืน 9 บาทแล้วสำหรับ True ตัวนี้นะคะ ส่วนตัวของ DTAC ค่ะจะมีการเปิดการให้บริการ 3G ในวันพรุ่งนี้ DTAC ไม่เบา 11 บาทนะคะ บวกขึ้นมา 131 บาทแล้วค่ะ ส่วนตัวที่ร้อนแรงไม่แพ้กันอีกตัวก็คือตัวของ Jasmine นะคะ ตัว Jasmine นั่นเองเนี่ยดูราคาแล้วเนี่ยคือพยายามไต่ขึ้นมาตั้งแต่เมื่อวานนี้แล้วนะคะ จาก 8 บาทต้นๆ ล่าสุด 8 บาท 60 สตางค์แล้วค่ะ ยืนที่ 8 บาท 60 สตางค์ขึ้นมาได้ 30 สตางค์เมื่อช่วงเช้าเอเชียพลัสมีการประกาศปรับเป้าราคาเพิ่มขึ้นมาเป็น 9 บาท 80 สตางค์ด้วยนะคะ ส่วนตัวของ PTGC บวก 50 สตางค์ค่ะ 73 บาท 50 สตางค์ตัวของ CPALL ทรงๆนะคะ บวก 25 ตังค์ค่ะ 42 บาท 22 สตางค์นะคะ ปตทตัวแม่บวก 4 บาทค่ะ 334 บาท บริษัท MDX นะคะ ย่อตัวลงไป 20 สตางค์ค่ะ 18 บาท 20 สตางค์ส่วนสผบวก 50 สตางค์157 บาทถ้วนค่ะ
ครับขณะที่ตลาดหุ้นต่างประเทศนะครับวันนี้นะครับก็สดใสต่อเนื่องจากเมื่อวานนี้นะครับเริ่มจากดาวโจนส์นะฮะที่เมื่อค่ำคืนที่ผ่านมาบวกได้ 87 จุดนะครับตัวเลขฟิวเจอร์ดาวโจนส์ก็ปรับบวกได้ 5 จุดเช่นเดียวกันครับตอนนี้อยู่ที่ 14,988 จุดขณะที่ NASDAQ บวกขึ้นมา 1.25 จุด แต่ S&P 500 นะครับก็สวนทางลดลงไป 0.40 จุดฝั่งยุโรปนะครับ FTSE 100 ลอนดอนนะครับบวกขึ้นมาได้ 18 จุด CAC 40 ปารีสบวกขึ้นมา 17 จุด และก็ DAX เยอรมนีบวกขึ้นมา 61 จุดนะครับกลับมาที่เอเชียบ่ายวันนี้นะครับส่วนใหญ่จะสดใสเกือบๆทั้งหมดเลยนะฮะเริ่มจากนิกเกอิโตเกียวนะครับที่บวกขึ้นมา 100 จุดนะครับเศรษฐามสิงคโปร์ก็บวกขึ้นมา 29 จุดฮั่งเซ็งฮ่องกงบวกขึ้นมา 127 จุดเวสเทจไต้หวันบวกขึ้นมา 104 จุดจาการ์ตาคอมโพสิตอินโดนีเซียบวกขึ้นมา 29 จุดคอมโพสิตตลาดหุ้นโซลบวกขึ้นมา 1.16 จุดนะครับมีแค่คอมโพสิตตลาดหุ้นมาเลเซียเท่านั้นเองที่ปรับลดลงไป 2 จุดเศษๆแล้วตอนนี้อยู่ที่ 1,774 จุดนะครับ
ค่ะ
ขณะที่ค่าเงินบาทนะครับเช้าวันนี้อ่อนค่าลงจากเมื่อวานนี้เล็กน้อยนะครับวันนี้เปิดตลาดอยู่ที่ 29 บาท 59 สตางค์ถึง 29 บาท 61 สตางค์ต่อดอลลาร์สหรัฐจากปิดตลาดเมื่อวานตอนเย็นนะครับอยู่ที่ 29 บาท 56 สตางค์ถึง 29 บาท 58 สตางค์ต่อดอลลาร์สหรัฐครับ
มาดูแนวโน้มราคาทองคำกันหน่อยนะคะ ยังคงมีปัจจัยลบกดดันต่อเนื่องกองทุนมีการเทขายทองออกมาในตลาดโลกนะคะ เลยทำให้ราคาสปอตเมื่อค่ำคืนที่ผ่านมาปรับตัวลดลงมาประมาณสักเกือบ 20 เหรียญเช้านี้เริ่มฟื้นบ้างแล้ว แต่สัญญาณยังไม่ดีนะคะ ทองยังไม่ได้มีการพลิกฟื้น กลับไปเป็นขาขึ้น สัญญาณการขายของกองทุนยังมีให้เห็นอย่างต่อเนื่องนะคะ ล่าสุดค่ะสปอตทองประมาณสัก 1,450 เหรียญต่อทรอยออนซ์นะคะ ราคาทองบ้านเราลดลงมา 2 รอบนะคะ ตอนเปิดตลาดลบ 200 ตอนนี้ลบ 150 นะคะ ทองคำแท่งรับซื้อ 23,050 ขายออก 24,450 รูปพรรณรับซื้อ 20,056 บาท ขายออก 28,050 บาทนะคะ แนวรับอยู่ที่ 1,430 เหรียญต่อทรอยออนซ์นะคะ ถ้าหากว่า 1430 รับไม่อยู่นะคะ น่าจะหลุดลงไปที่ระดับ 1,400 เหรียญต่อทรอยออนซ์ราคาทองบ้านเรายังคงมีความสุ่มเสี่ยงในการที่จะปรับตัวลดลงไปต่ำกว่าระดับ 20,000 บาทนะคะ ส่วนบริษัทจดทะเบียนในตลาดหลักทรัพย์บ้านเราช่วงนี้เป็นช่วงของการทยอยประกาศผลประกอบการนะคะ จะเห็นได้ว่าเป็นอีกหนึ่ง sentiment สำคัญค่ะที่ทำให้ภาพรวมของ SET Index ไทยนั้นเคลื่อนไหวอยู่ในแดนสีเขียวสดใสเลยนะคะ พาคุณผู้ชมไปสำรวจตรวจสอบดูกันหน่อยนะคะว่ามีบริษัทจดทะเบียนไหนบ้างที่ทยอยประกาศกันออกมานะคะ พาไปดูตัว PTTGC นะคะ ล่าสุดค่ะ มีการเปิดเผยกำไรในช่วงไตรมาสที่ 1 ของปีนี้ปรากฏว่ากำไรสุทธิ 12,000 ล้านบาทเพิ่มขึ้น 22% นะคะสำหรับบริษัท PTT Global Chemical ค่ะ เขาบอกว่ากำไรสุทธิต่อหุ้นอยู่ที่ 2 บาท 68 สตางค์เพิ่มขึ้น 22.55% จากช่วงเดียวกันของปีก่อนนะคะ ที่มีกำไรสุทธิเพียงแค่ 9,852 ล้านบาท ตอนนั้นกำไรสุทธิเพียงแค่ 2.19 ต่อหุ้น แต่ตอนนี้ 2.68 ต่อหุ้นแล้วก็เพิ่มขึ้น ในขณะที่ตัวของ IRPC เองค่อนข้างจะน่าผิดหวังนะคะ เพราะว่ามีการแจ้งผลประกอบการบริษัทย่อยในงวดไตรมาสที่ 1 สิ้นสุดณวันที่ 31 มีนาคมปรากฏว่ามีกำไรสุทธิเพียงแค่ 153 ล้านบาทนะคะ คิดเป็นสัดส่วนต่อหุ้นเพียงแค่ 0.01 ค่ะ เทียบกับช่วงเดียวกันของปีก่อนที่มีกำไรสุทธิ 972 ล้านบาทนะคะกำไรสุทธิต่อหุ้นตอนนั้นเนี่ยประมาณ 0.05 กำไรเนี่ยลดลงถึง 84.26% แต่ว่าในภาพเชิงเทคนิคของ IRPC ถือว่าราคานั้นสิ้นสุดขาลงเมื่อยืนอยู่เหนือระดับ 4 บาทได้แต่แรงไปต่อจะมีไหมต้องไปดูที่ภาพรวมของธุรกิจในปีนี้เป็นหลักค่ะ
ครับขณะที่สยามแมคโครนะครับหลังจากที่ CPO ได้ซื้อหุ้นตัวนี้ไปแล้วนะครับล่าสุดนะครับมีการประกาศผลประกอบการไตรมาสที่ 1 ออกมานะครับก็กำไรเพิ่มขึ้น 15% เศษๆนี่แหละฮะสยามแมคโครนะครับได้แจ้งผลประกอบการไตรมาสที่1นะครับสิ้นสุดวันที่ 31 มีนาคมที่ผ่านมานะครับปรากฏว่ากำไรสุทธินะครับอยู่ที่ 1,000 ล้านบาทเศษๆนะครับกำไรสุทธิต่อหุ้นก็อยู่ที่ 4 บาท 21 สตางค์เทียบกับช่วงเดียวกันของปีก่อนนะครับที่มีกำไรแค่ 874 ล้านบาทนะครับก็เพิ่มขึ้นมา 200 กว่าล้านบาทเลยนะฮะกำไรสุทธิต่อหุ้นของ ปีที่แล้วนะครับอยู่ที่ 3 บาท 65 สตางค์เทียบปีต่อปีก็ทำให้เห็นภาพชัดเจนเลยนะว่ากำไรสำหรับสยามแมคโครปีนี้เพิ่มขึ้น 15.45% นะครับในขณะที่บริษัทหลักทรัพย์ KGI ประเทศไทยจำกัดมหาชนนะครับก็ได้พูดถึงกำไรไตรมาสที่1นะครับปรากฏว่าพุ่งไปสูงถึง 186% นะครับ KGI นะครับ ได้แจ้งผลการดำเนินงานในรอบไตรมาสที่ 1 ของปีนี้นะครับกำไรสุทธิอยู่ที่ 300 ล้านบาทนะครับกำไรเพิ่มขึ้น 186% จากไตรมาส 1 ปีที่แล้วนะครับที่มีกำไรสุทธิอยู่ที่ 105 บาทนะครับก็เลยทำให้กำไรต่อหุ้นสำหรับไตรมาสที่ 1 ปีนี้นะครับอยู่ที่ 15 สตางค์ต่อหุ้นนั่นเองนะฮะ
ค่ะมาดูบริษัทสุดท้ายก็คือบริษัทจูบิลี่นั่นเองนะคะมีการเปิดเผยผลการดำเนินงานไตรมาสที่ 1 กำไรสุทธิ 53 ล้านบาทนะคะเพิ่มขึ้น 30% เลยนะคะสาเหตุหลักๆก็คือยอดขายของบริษัทเพิ่มขึ้นไตรมาสแรกนะคะมียอดขายเพิ่มขึ้นรวมทั้งหมดนะคะประมาณสักเบ็ดเสร็จแล้วในไตรมาสที่1เนี่ยเป็น341ล้านบาทนั่นเองนะคะเพิ่มขึ้น 21% แล้วสาเหตุที่ทำให้ยอดขายเพิ่มไม่เป็นเพราะว่าสาขาเพิ่มด้วยแล้วการบริหารจัดการต้นทุนก็ดีด้วยก็เลยทำให้ภาพรวมอัตรากำไรขั้นต้นในไตรมาสที่1อยู่ที่ 40% ของรายได้นะคะ อันนี้คือเป็นของปีที่แล้วแต่ว่าในปี 2556 เนี่ยอัตรากำไรขั้นต้นของไตรมาสที่1อยู่ที่ 46.4 ของรายได้นะคะภาพรวมทั้งหมดก็คือมีกำไรเพิ่มขึ้น 30% นะคะก็เป็นการทยอยประกาศผลประกอบการในช่วงเช้าที่ผ่านมาของบริษัทจดทะเบียนในตลาดหลักทรัพย์บ้านเราค่ะ เดี๋ยวช่วงนี้เราไปพักกันก่อนดีกว่าคุณเทพกิจเดี๋ยวช่วงหน้าเขียวยกแผงพลาดไม่ได้นะคะคุณผู้ชมเพราะว่าตอนนี้หุ้นไทยเนี่ยสัญญาณเป็นขาขึ้นนะคะในช่วงจังหวะหุ้นเป็นขาขึ้นแบบนี้หลายคนยิ่งขึ้นยิ่งกลัวนะคะแต่ว่าโอกาสของการขึ้นของเซ็ตนั้นก็ย่อมมาด้วยโอกาสของการลงทุนด้วยเพราะฉะนั้นหุ้นเด่นจะเป็นตัวไหนภาพรวมจะเป็นยังไงเดี๋ยวกลับมาคุยกันช่วงหน้าค่ะ
ครับ เดี๋ยวกลับมาครับ